อีพ่อสิกินข้าวกันยังพ่อเจ้า
ไม่อยู่
สบายดีพี่น้อง
พี่คือใส่เป็น
ฮะ
เป็นระเบิด
โอ้โห ยังไงเพชร
เพชรในหนึ่ง
ลาบซีนพี่น้อง
เพชรแหละเพชรแหละ
เจ้าขึ้นไปให้เขาอันประกันมาขึ้นนี่เห็นเขาอยู่อยู่เดียว
กัน
เจ้าบ่ได้ว่าว่ามาให้แต่ขึ้นบ้านเนี่ยบ่เห็น
มาหรือว่าไปพูดหรือว่า
โอ้ย
ย่อออกฮะ
เอาย่อไปกิน
พักกันย่อออก
เราไม่รู้ว่าเขา เราไม่รู้ว่าเขา
ตะกี้ว่าสิไปคั่วหอยกับยายแปรพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ไปซ้ำพ่อใหญ่พามสิพาเขาไปตึงแหบ่พ่อ เป็นเฮือนพ่อใหญ่ทั้งยายเงิง มื้อนี้ก็สิมาขอหลานสาวตาผาย ก็เลย โจะอีก
กิน
พ่อที่ไปสั่ง
อยู่ในไปใจมีแต่ น้ำผ้าเขาไปตึงแหหาไปบึงหา
ก็เลยโจะพี่น้อง
ตึกมันก็ซ่าไปเทียบมือ
ไปจ้ะ ฮะ
ก็ซ่าก็พูดกันเลยว่าเล่นแต่หัวไก่เลยนะ
พอไก่พอแอแล้วก็โทษเอาแล้วพอแซน
โอ้ยยากแห้งว่ะ
ฮะ
แล้วก็คนหมู
อืม
มีคนเดียวลูกไว้เบิดละ
ฝากสบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อลูกสาวเอ้ยกินข้าวน้ำแม่เด้อ
เรา ผู้ยาก
ลูกสาวลูกเคย
ไม่แล้วนะ เนื้อกระเทียม
อือเอาบ้านก็บอกน้ำฮะ
ตึกน้องไผ
น้องไม่ชอบ โลหะที่ฟัน
โลหะสิพัน
อืม
ป้าอีหยังอะนะ
มันนจันทร์ก็เริ่มเลือกเอาเลยได้ยังไงมันนจันทร์เลือกเอานจันทร์
เลือกเอาแต่ปลานวลจันทร์ปลาขาว
กินข้าวเด้อ
กินข้าวได้ลอย อืม
หายโรค
เอามาถึงทำให้กินข้าว ที่ไหนอ่ะมันเยอะหรอ
เงินรวมเหลือเท่าไหร่บัดนี้เหลือพ่ออยู่บ่เงินรวมอยู่เจ้า ซูซีใช่ไหมนะ
ไม่วาดปลายวาดถึงแสน เที่ยไปซอยสองแสนได้เสีย
อืม
แล้วว่าจะออกไปสี่บัวมากเลย
ได้บุญเขา
อืม
ได้บุญเขา
อืม รู้ค่ะ
อ้าวได้บุญเขาบ่
บอกว่าค่อยจะกินข้าว
เงินรวมล้าน ปลายประมาณสองพันก็ซื้อปลา
ว่าชาวโลกเป็นล้านนึง
ปลาซาวโลก็ล้านหนึ่งแหละ
บัดเงินหมูอันได้สิ
หมูเขายังว่าไม่จ่าย หมูเขาเขายืมไปหมู
เขาจะให้เส้นบ่
เขาจะเรียกพันหา
อืม
เป็นเหรอเขาไก่ว่า
อืม
เขาว่า
หมูจีนท่านนี่บ่
อืม แต่ของเขาคือแหละเขาขายออก เขาเราอยู่แล้วอ่ะ
เขา ก็เอ้า เอาหมูกรอบเกิน
เฮาก็สิซื้อเบิ่งหมูพันธุ์เราอยู่ ตัวเราสิขายซาวโลนะ มวนซาวโลสิบโตนะซาวปลายโลนะพันนี่
ว่า
เขาเจ้าว่าตัวพันหา
ว่าเราเลยชาวโลกเลยว่า
เออ ซาวโลซาวโลพันหาว่าซั่น
ซื้อโทรศัพท์ใจเลย
มึงเฮ็ดหยัง
เบิก
บ่พึ่งเบิ่งก็สร้างมื้อนี้แต่น้องอยากเบิ่งนำจักหน่อยจั่งเบิ่ง
เอาคำนี้ให้แม่นะฮะ
มันสิวน
ไอ้มันคือไอ้บุกเดียว
ทุกอ่ะ อืม
นะ
ใส่พามเนอะ
เออเจ้าเบิ่งเจ้านั่นแหน่ข้อยสิให้เจ้าไปเบิ่งอยู่ตัวว่าเราอยากขายอั่น มันตัวละเราอยากขายตัวพันกว่านะ เสียใจไปต่อเราลดลงตัวละพันสามพันสี่บ่ได้บ่ มันใหญ่เลยเด้คันมันได้ซาวโลคราวเดียวมันก็
โอ้ย
พุ่งๆขึ้นแล้วแล้ว
เอาโลกมันเรียกเอาแล้ว
อืม
บ้านหามใครก็ซื้อสองพันหรอวะ
หวยพันหามก็ใครก็สองพันแล้ว
อืม
สองพันงวดก่อนคำ เดือนปลายเนาะ อันนี้เราเลี้ยงเบิดหัวอาหารคุ้นครั้งแรกแหละ
อ่า
มันได้แหละแต่ว่าเสียใจไปเบิ่ง
เจ้าจะได้ลูกมันก็มีของใจ
มันบ่มีของใช้จะมีคนเอาแล้วก็บ่จัก
เออให้บอกมันจองเบิ้งหนู
อ่าแดงๆลาผมไว้แล้วสิ ได้แต่หัวทำท่าอยู่เลยเหรอไม่อยู่แล้ว ราคาดีเลยหมูเจ็ดตัวนี้บ่ นอร้อยโลหมูเจ็ดตัวเลย นี่ว่าเขาเดือน หนามาโลซ่าโลมันก็อีกสามเดือนก็จะขายเลย
<coughs> นั่นแหละยังวะ
อีกสามเดือนสี่เดือน
เสียใจแลนไปเบิ่งอยู่
ขายหมูที่เขาลงขายสวน
นั่นแหละน่ะนั่นแหละน่ะกูสิฉีดให้มันเบิ่ง
เออ ไปตีปากกันนะ
เบิ่งมันมา
เฮ้ยมันเลย เดี๋ยว อย่าเลยครับ อย่าเลยครับ เดี๋ยวโดนดื้อเลยครับ บ่อย่าดื้อ
น่ะ มาอ่าใส่อีกวะ อ่ะอีกบ่
มันเราใส่แต่ว่านะ
มึงบัดตั้งแต่ว่าก็ซื้อใหม่
น่าขูดปอดมั้ง
อันละแสนหัว
ฮะ
อันละแสนหัว มาแสนสามสิบกว่าพันเนี่ยว่าเมื่อคืนนี่ อันนี้นะแสนละแสน
เรื่องนี้เรื่องมัวที่สว่าง
ก็บ่แพงที่ใช้ก็คือกันนั่นแหละอันนี้นะ
เรื่อง เออยาน
ก็สิบกว่าพันคือกันนั่นแหละใช้ก็ได้ พวกยา
ดื้อไหล ดื้อไหล บ้านเล่นนอนเล่นวัดมือ หมูแดง
เจ้าขึ้นเทิงคือกันบ่แม่เนี่ย
ขึ้นกระบายพุ่น
มันคือว่ายังหมุนนี่นะ เออดูแลขึ้นดูอะไร
ฮะ
ก็คือว่ายังหมุนนี่นะ
อ่ะตอนบ่ายปฏิบขึ้นประเตรียมมันฝ่ายผูกคอต่อแขนเนี่ยติ มื้ออื่นเช้าผมว่าจังเหตุ มาผูกแขนน้อย
บอกคนเบิดบ้านบ่
ยอดเลยมันก็แม่บอกนะเมื่อบ้านน้อยบอกว่าเธอนะ ว่าที่ผมบอก เอาเลย
นี่จะลูกเจ้าถือโยม
นั่งกับไหวว่าเล็กน้อย
ของกินก็ย้านมันบ่ทั่วบ่ถึงเนาะสิเว้าพื้นกับพี่น้องบอกหลายก็ดิ
เออ
อืมน่าก็ย่านบ่ตัวบ่ถึงอะไรห้องบ่มีหยัง
ย้านเรากินบ่ทั่วบ่ถึงเพราะพื้นผูกแขนน้อยมันก็ อย่าบอกหลายคนเติบหั้นแหละเนาะเพราะพื้นว่า
เออ
อันนี้ผัดย้านแนวกินบ่ทั่วบ่ถึงอันใดก็เด้
อืม
บ่แม่นย้านก็โตมันสิบ่ทั่วบ่ถึงหั้นแหละ
เขาคือบอกว่ามัน
เงินพันกว่าบาทซื้อปลาพี่น้องเอ้ย
ดีใส่ลูกเต้าสี่ลูกเขาก็ได้นะ
ว่าพื้น
ไปหามาโลดเขาไปเลี้ยงเขาจะกิน
เนาะคำ <coughs> ห้องมีหยังกับบ่มีมีหยังกับบ่มีเราก็ย่านบ่มีแนวให้เขาเจ้ากิน อาศัยแต่ลูกเต้าสิโยมสิเสาะหา มาให้ ตักแต่ตัวนะแม่นะ ลาบมา เอาอันนั้นออกลาบ พี่อเมบ่ได้ใส่ซ้ำมัน
งุ้มหมูหัวใจมันด้วยเต้นแห้งอยู่บ่ บ่จักซับ
มันเจ็บมันมันน้อยเลยนะ นะธรรมดา
หัวใจอันพูนเต้นโด่ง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 อยู่ทางใน เอามือว่างจะไปข่มไปมันสิเห็นนี่ ว่างจะค่อยๆมันก็ฮู้
กินข้าวนะ
จ้ำจ้ำลูกจ้ำ
เล่าข้าวนะลูก
จ้ำซะลูกจ้ำใช้ไว้
จ้ำอืม
จ้ำจ้ำ
มานี่
ชาจ่อย
แล้วอยู่ในอ่างบานแล้วก็ออกแล้ว แล้วก็แจ้งเขาเลย
เหนียว 这个เจ็บ
สบายดีพี่น้อง
ไฟหนู
กินข้าวเด้
อืมวันนี้น้อง
อ
หัวแก้ว
กินข้าวเด้อ
ไอจิ้ม
ก็โทษกัน เนี่ย
มาง่ายมาแล้ว
ยาเพิ่นนั่นพี่น้อง มันเบิดฤทธิ์ยาเวียดได้นี่แต่ว่าข้างมันก็เริ่มสวยลงคอมันก็เริ่มซิกจ่อย
น่ะน่ะน่ะ ห้องให้มันเตะน่ะนะเตะเลยนะ
หากคันมันบ่ลงก็คันไปมันขึ้นส่ำนี้น่ะเขาเจ้าก็บ่ได้ให้นอนดอก เขาเจ้าก็ใส่โยมใส่ยาให้แหละ